หลังจากที่นิดาแจ้งจับพ่อของตัวเองเพื่อให้พ่อได้เข้าสู่กระบวนการปรับทัศนคติแล้วเธอก็ถูกสั่งย้ายด่วนเพื่อไปปฏิบัติภารกิจที่สถานกักกันที่ 31 เนื่องจากหน่วยปกป้องชาติสงสัยว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับซาอีดซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้าย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่องกูล EP 2 ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ซาอีดถูกนำตัวเข้ามาในสถานกักกันเจ้าหน้าที่ก็ให้ยืนยันตัวตนโดยการบอกชื่อและข้อมูลส่วนตัวแต่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะถามยังไงซาอีดก็ไม่ตอบอะไรเลยเขายังคงสงบนิ่งแต่ซ่อนไปด้วยความลึกลับน่ากลัวแม้อยู่ท่ามกลางทหารผู้โหดเหี้ยมแต่ซาอีดก็ไม่มีสีหน้าหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นเขาก็หันไปมองนิดาทำให้พันโทสุนิลและลักษมีสงสัยในตัวนิดามากขึ้นไปอีกทางด้านทหารก็เริ่มใช้ความรุนแรงเพื่อบีบให้ซาอีดยอมพูดอะไรบ้างซึ่งเขาก็ถูกนำตัวไปยังห้องสอบสวนระหว่างทางเหล่านักโทษที่ได้เห็นซาอีดก็ร้องโวยวายกันใหญ่หลังจากนั้นทหารก็แขวนซาอีดเอาไว้แล้วก็ซ้อมเขาอย่างหนักทางด้านลักษมีก็คอยสังเกตพฤติกรรมและอาการของนิดาอยู่เรื่อยๆแต่เธอก็ยังไม่เจอความผิดปกติอะไรลักษมีเลยบอกให้นิดาลงมือซ้อมซาอีดดูบ้างแต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะลงมือเธอก็ได้ยินคำพูดแรกออกจากปากของซาอีดซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมากเพราะซาอีดพูดว่านิดูซึ่งเป็นคำที่มีแต่พ่อของนิดาใช้เรียกเธอแต่เธอก็ต้องยิ่งตกใจและประหลาดใจไปมากกว่านั้นเมื่อทหารคนอื่นๆบอกว่าไม่มีใครได้ยินอะไรเลยหลังจากนั้นพันโทสุนินก็เรียกประชุมทวนคำสั่งโดยเบื้องบนให้เวลา 24 ชั่วโมงในการทำให้ซาอีดยอมเปิดปากด้วยเวลาที่จำกัดแบบนี้พวกเขาเลยต้องใช้วิธีทรมานขั้นรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยเริ่มจากปรับอุณหภูมิห้องสืบสวนให้ร้อนจัดและเย็นจัดสลับกันไปมาทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังๆเพื่อไม่ให้ซาอีดได้นอนพักแต่แล้วในคืนนั้นก็มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อทุกคนฝันร้ายกันหมดรวมถึงนิดาด้วยซึ่งในฝันเธอก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่ถูกถุงคลุมหัวไว้จากนั้นเธอก็ค่อยๆเดินเข้าไปถอดถุงคลุมหัวออกปรากฏว่าชายคนนั้นคือราฮิมพ่อของเธอซึ่งในฝันนิดาก็ได้เล็งปืนไปที่พ่อโดยที่เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในที่สุดเธอก็ลั่นไกลสังหารพ่อตัวเองหลังจากนั้นไม่นานนิดาก็ได้ยินเสียงปรบมือเธอค่อยๆหันไปตามเสียงแล้วเธอก็ได้เจอกับซาอีดนิดาสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ปลายเตียงเธอเลยพยายามหันมองหาว่ามันคืออะไรและสิ่งที่เธอได้เห็นก็คือซาอีดที่พยายามพุ่งเข้ามาหาเธอแต่แล้วมันก็หายไปทันทีที่นิดาเปิดไฟ หลังจากนั้นในระหว่างที่นิดากำลังทานข้าวเธอก็ได้รู้ว่าในคืนที่ผ่านมาทุกคนฝันร้ายเหมือนกันกับเธอทางด้านลักษมีก็ยังคงตามมาจับผิดซึ่งนิดาก็ได้แต่บอกไปว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับซาอีดจริงๆหลังจากที่ทรมานซาอีดมาเป็นเวลาหนึ่งคืนก็ได้เวลาที่จะสอบสวนซึ่งนิดาพร้อมกับทหารสองนายก็เริ่มสอบสวนทันทีพวกเขามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในด้านนี้มากพวกทหารค่อยๆถามไปพร้อมกับข่มขู่ให้ซาอีดกลัวซึ่งสิ่งที่พวกเขาอยากรู้ก็คือทำไมอาชญากรที่ตามจับตัวยากมากๆอย่างซาอีดถึงถูกจับตัวมาได้ง่ายแบบนี้ทางด้านซาอีดก็ยังคงไม่ยอมตอบอะไรแต่แล้วทันใดนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่าฟังสิเสียงนั่นเหมือนเสียงเด็กกำลังร้องไห้ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่ทหารสองคนนั้นที่ได้ยินส่วนนิดาและทหารในห้องควบคุมไม่ได้ยินอะไรเลยหลังจากนั้นซาอีดก็กระซิบอะไรบางอย่างกับทหารทั้งสองคนพร้อมกับหันมามองนิดาแล้วก็พูดว่าพ่อเธอเป็นไงบ้างและจากนั้นไม่นานทหารทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในขณะเดียวกันสัญญาณภาพที่ห้องควบคุมก็ขาดหายไปเลยทำให้พวกเขาไม่รู้ว่าในห้องสอบสวนเกิดอะไรขึ้นซึ่งในตอนนี้นิดาก็กำลังเข้าไปห้ามทหารทั้งสองคนนั้นโดยทหารคนหนึ่งก็พูดว่าแกเป็นคนคิดมันเป็นความผิดของแกส่วนอีกคนก็พูดว่าแกนั่นแหละผิดแกเป็นคนเหนี่ยวไก หลังจากนั้นไม่นานทหารจากห้องควบคุมก็เข้ามาช่วยแต่ในจังหวะนั้นเองทหารคนหนึ่งก็ได้ลงมือแทงเพื่อนและในระหว่างที่ถูกจับตัวไปเขาก็ยังคงคลุ้มคลั่งเอาแต่พูดว่าพวกแกจะไปรู้อะไรตัดฉากกลับมาที่นิดาเธอกำลังช่วยชีวิตทหารที่ถูกแทงอยู่แต่มันก็ไม่ทันโดยก่อนตายเขาได้พูดขึ้นมาว่าเราทุกคนผิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นิดาสงสัยว่าซาอีดเป็นคนทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ซึ่งเธอก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นฝีมือของซาอีดแต่คนที่มั่นใจก็คือเหล่านักโทษพวกเขาสะใจเป็นอย่างมากตะโกนใส่พวกทหารว่ารายต่อไปก็จะเป็นแกตัดฉากกลับมาที่ซาอีดเขาถูกพันโทสุนินสอบสวนต่อโดยมีนิดาคอยสังเกตการอยู่ที่ห้องควบคุมพันโทสุนินเริ่มจากการเล่าประวัติของตระกูลเขาให้ฟังว่าเป็นตระกูลที่รับใช้ชาติมาช้านานเคยกำจัดพวกนอกรีตนอกศาสนามาเยอะสอบสวนบุคคลอันตรายมาก็เยอะซึ่งตระกูลของเขาก็มีเทคนิคในการสอบสวนเป็นเทคนิคง่ายๆแต่ใช้ได้ผลดีที่สุดซึ่งมันก็คือครอบครัวโดยพันโทสุนินใช้ลูกและเมียของซาอีดมาข่มขู่เขาทันใดนั้นซาอีดก็พึมพรำอะไรบางอย่างแม้ว่าพันโทสุนินจะเข้าไปฟังใกล้ๆเขาก็ยังฟังไม่ออกว่าซาอีดพูดอะไร ทางด้านนิดาก็รีบไปพาตัวชายแก่ที่เป็นนักโทษมาฟังด้วยทันทีที่เขาได้ยินก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นภาษาแอราเมอิกซึ่งเป็นภาษาโบราณและที่สำคัญคือเท่าที่ชายแก่รู้จากซาอีดมาทั้งชีวิตเขามั่นใจว่าซาอีดไม่รู้ภาษานี้แน่นอนพอชายแก่พยายามแปลสิ่งที่ซาอีดพูดก็แปลได้ว่างานจะสำเร็จลุล่วงทำให้มันรู้สึกผิดถึงบาปแล้วก็กลืนกินผู้ทำผิดหลังจากแปลเสร็จชายแก่ก็มีสีหน้าที่หวาดกลัวขึ้นมาทันทีเขารีบเตือนว่าให้รีบพาตัวพันโทสุนินออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ทันใดนั้นซาอีดก็พูดชื่อผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นชื่อของภรรยาพันโทสุนินจากนั้นซาอีดก็พูดอีกว่าสุนินคุณสัญญาแล้วว่าคุณจะไม่เอางานกลับมาที่บ้านนิสัยดื่มเหล้าแล้วก็หาเรื่องทะเลาะของคุณฉันทนมันไม่ไหวแล้วคุณเปลี่ยนไปสุนินฉันขยะแขยงคุณทางด้านพันโทสุนินก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะคำพูดพวกนั้นเป็นคำพูดที่ภรรยาของเขาเคยพูดพันโทสุนินจึงได้พยายามถามว่าซาอีดรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงพอซาอีดไม่ตอบพันโทสุนินก็โมโหจนสติแตกทางด้านซาอีดก็ยังพูดไม่หยุดพันโทสุนินเลยเอาที่ช็อตไฟฟ้าหนีบใส่ลิ้นของเขาแล้วก็ปล่อยกระแสไฟทางด้านซาอีดก็ดิ้นด้วยความทรมานส่วนพันโทสุนินก็ยังคงช็อตไปเรื่อยๆราวกับคนขาดสติจนซาอีดน้ำลายฟูมปากไม่นานหลังจากนั้นเครื่องช็อตไฟฟ้าก็พังและทำให้ไฟดับทางด้านนิดาที่เฝ้าสังเกตการอยู่ที่ห้องควบคุมก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกชื่อเธอมาจากในห้องสอบสวนเธอจึงได้รีบไปที่นั่นซึ่งเธอก็เจอแต่ซาอีดนอนนิ่งอยู่กับพื้นนิดาเข้าไปปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาตอบว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับพ่อของเธอได้ยังไงแต่ไม่ว่าเธอจะปลุกยังไงซาอีดก็ไม่ฟื้นจากนั้นนิดาก็เลยลุกเดินไปที่ประตูแต่พอหันกลับมาซาอีดก็หายไปเธอจึงส่องไฟฉายหารอบๆห้องจนเจอซาอีดยืนนิ่งอยู่ที่มุมห้องนิดาค่อยๆเดินเข้ามาหาทันใดนั้นซาอีดก็หันมาในสภาพที่น่ากลัวนิดาตกใจมากจนทำไฟฉายตกพื้นทำให้ห้องนั้นมืดสนิทนิดาเลยพยายามจุดไฟขึ้นมาป้องกันตัวเองซึ่งเธอก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้มันไม่ใช่คนอย่างแน่นอนเธอรวบรวมความกล้าจะเข้าไปจัดการผีปอบทันใดนั้นลักษมีก็เข้ามาสก่อนและไม่ทันไรไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้ปกติแสงสว่างทำให้นิดาเห็นว่าซาอีดยังคงนอนอยู่ที่เดิมนิดาจึงได้แต่บอกทุกคนด้วยเสียงที่สั่นกลัวว่ามันไม่ใช่คนซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อยกเว้นก็แต่พันโทสุนินเขาแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะก่อนที่เขาจะออกจากห้องไป เขาได้ตรวจชีพจรของซาอีดพบว่าตายไปแล้ว แต่ในตอนนี้ซาอีดยังมีชีวิตอยู่ในสภาพที่เป็นปกติ ซึ่งในตอนนี้พันโทสุนินรู้ดีแล้วว่าเขาไม่สามารถจัดการกับซาอีดได้ง่ายๆ จึงได้เรียกตัวสิงห์มาโดยด่วน ซึ่งสิงห์ก็เป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนสุดโหดที่เหล่านักโทษทั้งหลายไม่อยากเจอ เมื่อรู้ว่าสิงห์กำลังจะมา พวกเขาก็หวาดกลัวกันแทบทุกคนตัดฉากกลับมาที่นิดา หลังจากที่เธอเจอเรื่องประหลาดๆได้เจอซาอีดเธอก็สงสัยอะไรบางอย่าง เธอเลยถามพันโทสุนินไปว่าพ่อเคยมาที่นี่หรือเปล่า ซึ่งพันโทสุนินก็ยอมรับว่าเคย แต่อยู่ได้ไม่นานก็ต้องไปที่อื่น เพราะเขาปากแข็งและดื้อมาก ทางด้านนิดาก็เข้าใจดีว่าพ่อเป็นคนแบบนั้น เธอตัดพ้อให้พันโทสุนินฟังว่า แม้แต่นิดาเองที่เป็นลูกสาวแท้ๆก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อคิดเลยในขณะเดียวกัน สิงห์ก็รีบไปห้องสอบสวนด้วยความโมโหร้ายราวกับสัตว์ป่า โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังจะไปเจอกับตัวอะไร สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมตอนต่อไป กดซับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ